จะเปลี่ยนผ่านรัฐบาลบิ๊กตู่ไปเป็นรัฐบาลบิ๊กอะไรก็ตามแต่นะคะมีสองเรื่องที่ดร.มัลลิกาอยากจะสองสามเรื่องเอาดร.มัลลิกาอยากจะสรุปให้ทราบเพื่อทุกคนจะได้ทราบพร้อมกันแล้วจะได้ไม่มีใครไปนั่งเคลมในอนาคต อันที่หนึ่งกรณี อี อี ซี ผลงานชัดเจนของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาและคณะรัฐมนตรีชุดนี้ซึ่งเป็นคณะรัฐมนตรีที่มาจากการเลือกตั้งและเป็นพรรคร่วมรัฐบาลทั้งหมดซึ่งการร่วมรัฐบาลนี้นะคะก็มีทั้งพรรคนะคะของลุงตู่ซึ่งก็คือพรรคพลังประชารัฐนะคะแล้วก็เป็นพรรคนะคะของประชาธิปัตย์คุณจุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์เป็นพรรคของคุณอนุทินภูมิใจไทยแล้วก็เป็นพรรคของ บรรหาลูกบรรหารนะคะสุพรรณบุรีนะคะแล้วก็มี มีพรรคอะไรอีกอะสามสี่พรรคนี้ใช่ไหมคะมีพรรคอะไรที่ฉันตกหล่นไหมอ่านี่คือพรรคร่วมนะคะ โดยสรุปเลยก็คือว่า อี อี ซี ฉันขอนำเสนอว่ามันเป็นเรื่องที่เกิดปรากฏการณ์ที่ทำให้เราจะสามารถฟื้นเศรษฐกิจได้เร็วมากหลังโควิดนะคะทั้งๆที่ประเทศอื่นเนี่ยนะคะเขายังฟื้นกันยากและฟื้นกันช้านะคะเพราะฉะนั้นเสถียรภาพทางด้านเศรษฐกิจของเราจะดีมากอยู่ที่ อี อี ซี ด้วยส่วนหนึ่งนะคะอันที่หนึ่ง อี อี ซี ณ เวลานี้นะคะลงทุนทั้งหมดนะคะ หนึ่งจุดห้า ล้านล้านบาทครึ่งหนึ่งของงบประมาณบริหารแผ่นดินของเราทั้งปี หนึ่งจุดห้า ล้านล้านนั้นรัฐเนี่ยลงทุนไปแค่ประมาณ เกือบครึ่งนะคะประมาณสัก เจ็ดแสนล้านที่เหลือเป็นเรื่องเอกชนเอามาลงทุนหมดเลย ที่เหลือเป็นเรื่องเอกชนเอามาลงทุนหมดเลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย อี อี ซี คือเขตนะคะการพัฒนาอุตสาหกรรมในจังหวัดชลบุรีระยองแล้วก็ฉะเชิงเทราแอเรียประมาณนี้เนี่ยนะคะมันจะเกิดสิ่งปลูกสร้างเกิดการ นะคะปฏิวัติเศรษฐกิจเยอะมากเลยนะคะมันจะมีการขยายท่าเรือน้ำลึกนะคะซึ่งอันเนี้ยก็มีความคืบหน้าไปเยอะมากแล้วมันจะมีโครงการด้านพวกดิจิตัลทั้งหลายนะคะ ใครจะเคลมก็ไม่ได้นะฉันขอบอกก่อนเรื่อง อี อี ซี ลงทุนไป หนึ่งจุดห้า ล้านล้านยุคพลเอกประยุทธ์และก็คณะรัฐบาลชุดนี้นะแล้วก็เฉพาะรัฐนะลงไป เจ็ดแสนล้านที่เหลือทั้งหมดเอกชนออกนะแล้วก็เป็น ส่วนของการเขาเรียกว่าระเบียงเศรษฐกิจนะคะเป็นเขตอุตสาหกรรมขนาดใหญ่สามจังหวัดนะคะชลบุรีระยองแล้วก็ฉะเชิงเทรายาวเลยนะคะแล้วมันก็จะมีเรื่องของรถไฟความเร็วสูงกรุงเทพระยองต่อไปนี้นี่แม้ต้องระยองสองต่อละแต่รถไฟความเร็วสูงกรุงเทพระยองต่อเดียวปืดนะต่อเดียวปืดไม่ต้องสองต่อเลยนะคะแล้วก็เร็วด้วยแล้วความเร็วสูงสูงมากสูงชนิดที่หลับตาพิ้วเงี้ยเลยความเร็วสูงมากนะคะนอกจากนั้นแล้วก็จะมีการขยายท่าเรือน้ำลึกไงแล้วก็มีนะคะพวกฮับต่างๆมาอยู่ที่นี่ไม่ว่าจะเป็นดิจิตัลทั้งหลายไม่ว่าจะเป็น ไอ ที ทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นนิคมอุตสาหกรรมต่างๆด้านดิจิตัลด้าน ไอ ที และด้านชิปอะไรต่างๆที่ย้ายมาจากไต้หวันน่ะนั่นแหละที่ดิฉันบอกอะนะคะดิฉันก็ไปมีโอกาสในการพบกับพวกเจ้าสัวที่มาประชุม นะคะเจ้าสัวโลกเมื่อ สามพัน คนตอนที่ก่อนหน้านี้นะคะดิฉันก็ได้พบกับบางท่านบางคนนะนะคะเขาก็บอกว่าเขาจะย้ายไอ้พวกดิจิตัลนะคะมาอยู่ที่นี่นะคะอยู่ในเขตอุตสาหกรรมที่นี่เขาก็มานั่งไถ่ถามเขาก็มานั่งถามดิฉันบอกว่าเอ๊ะคุณมัลลิกาคิดว่ารัฐบาลจะเป็นใครวะสละให้ฉันวิเคราะห์ให้ฟังว่ารัฐบาลจะเป็นใครเออนะคะฉันก็วิเคราะห์ให้เขาฟังในตั้งแต่ไก่โฮแล้วนะน่ะตั้งแต่ก่อนการประชุมเจ้าสัวน่ะนะคะนั่นเขาเป็นนักธุรกิจแถวไต้หวันแถวฮ่องกงเขามาขอให้ฉันช่วยวิเคราะห์ให้หน่อยในฐานะที่เราเป็นนักการเมืองเป็นผู้บริหารประเทศระดับต้นนะคะเป็นอดีตที่ปรึกษารัฐมนตรีวิเคราะห์ให้ฟังหน่อยสินะท่านท่านถามว่าแล้วจะให้ฉันวิเคราะห์เพื่ออะไรเขาบอกว่าวิเคราะห์เพื่อเขาจะได้ตัดสินใจว่ากูจะอยู่หรือกูจะมูฟไปเวียดนาม เข้าใจป่ะนั่นแหละนะคะฉันก็เลยวิเคราะห์บอกว่าโอเคนายกรัฐมนตรีเนี่ยไม่ใช่พิธาแน่เขาบอกตกใจบอกทำไมรู้เขาบอกทำไม ทำไมนะคะเขาทำไมนะเขาก็บอกว่าเออ แล้วแล้วยังไงอ่ะทำไมไม่ใช่พิธาเขาก็บอกอย่างนี้นะฉันก็บอกว่าอ๋อมันไม่ใช่เพราะหนึ่งสองสามสี่ห้าฉันวิเคราะห์ตั้งแต่ต้นเลยนะวิเคราะห์ตั้งแต่ก่อนประชุมเจ้าสัวน่ะนะคะเอาเพื่อนฝูงฉันฉันก็ต้องวิเคราะห์ให้แตกฉานไม่ใช่งั้นถ้าเกิดฉันไปพูดมั่วๆเนี่ยเดี๋ยวถ้าเกิดมันเนี่ยนะคะย้ายฐานการผลิตไปเวียดนามมันก็ไปซวยเพราะฉันวิเคราะห์อีกนึกออกใช่ไหมฉันก็เลยต้องวิเคราะห์นะคะในข้อเท็จจริงนะคะเพื่อเขาจะได้ลงทุนเขาก็จะได้ลงทุนได้ชัดเจนแล้วพวกเขาก็ถามนะคะเขาก็บอกว่าเออแล้วยังไงถ้าเกิดไม่ใช่พิธาแล้วจะเป็นใครฉันก็บอกว่าไม่รู้หรอกว่าฉันจะเป็นใครแต่ไม่ใช่พิธาแน่นอนอันเนื่องมาจากอะไรฉันก็บอกว่าเนื่องมาจากหนึ่งสองสามสี่ห้าฉันเห็นลางสังหรณ์ตั้งแต่นานแล้วนะคะลางสังหรณ์เมื่อตอนวันลอยกระทงฉันเห็นลางสังหรณ์ไงนะคะเรื่อง อี อี ซี เนี่ยนี่คือที่หนึ่งนะคะของรัฐบาลชุดปัจจุบันนี้ก่อนที่จะ move นะคะและฉันก็จะบอกก่อนว่ารัฐบาลไหน คุณก็ควรจะมาต่อยอดในเรื่องโครงการ อี อี ซี ระเบียงเศรษฐกิจตะวันออกเนี่ยนะคะแล้ว อี อี ซี เนี่ยนะคะดิฉันมีความรู้สึกนะคะว่านอกจาก อี อี ซี เนี่ยคุณก็ควรจะมีหลังจากนี้เป็นต้นไปถ้าเกิดเปลี่ยนรัฐบาลแล้วนะคะสิ่งที่จะเป็น vision จากดร.มัลลิกาฉันขอร้องเลยนะคะว่าเนี่ยมันควรจะมีไอ้เรื่องของนะคะเอ่อ เอ็น อี ซี นะคะเอ่อ North นะคะทางเหนือมั่งนะคะแล้วก็ทาง East มั่งนะคะเอ่อ เอ็น อี อี ซี นะคะทางตะวันออกแล้วก็ทาง South เอส อี ซี ควรจะมีเพิ่มขึ้นคือแปลว่าควรจะมีระเบียงเศรษฐกิจแบบนี้โดยลงทุนแบบนี้ร่วมกับภาคเอกชนกับรัฐเนี่ยแบบนี้เนี่ยทางทุกภูมิภาคของประเทศไปเลยเพราะนั่นมันเป็นการหนึ่งนะคะกระตุ้นเศรษฐกิจสองนะคะมันเป็นการลงทุนโดยร่วมกับเอกชนสามมันเป็นการสร้างการพัฒนาประเทศขั้นสูงสี่ก็คือมันเป็นการนำนวัตกรรมต่างๆทุกด้านอุตสาหกรรมต่างๆทุกด้านมาเพิ่มศักยภาพของประเทศแล้วก็เพิ่มนะคะ skill ของคนที่เป็นแรงงานในประเทศและที่สำคัญที่สุดก็คือว่าเด็กๆที่กำลังเรียนหนังสือตอนนี้เนี่ยนะคะแทนที่พวกมันเนี่ยนะจะไปต้องนั่งโดนปั่นหัวอยู่เนี่ยนะคะสิบห้าถึงยี่สิบห้านั่งโดนปั่นหัวหลักสูตรที่หนึ่งหลักสูตรที่สองหลักสูตรที่สามอยู่เนี่ยนะคะของไอ้พวกเนี่ยธนาทวยมันเนี่ยนะคะเราก็จะได้มีงานให้เด็กๆมันทำแล้วงานพวกนี้เนี่ยเงินเดือนมันสูงเข้าใจใช่ไหมคะงานใน อี อี ซี เนี่ยนะคะเงินเดือนมันสูงแล้วใน อี อี ซี เนี่ยเขาต้องการนะคะ มนุษย์ทำงานเยอะมากจากนั้นปุ๊บเนี่ยนะคะก็จะมีการขยายท่าเรือน้ำลึกนะคะแล้วก็มีเขตนอกจากนั้นก็จะมีพวกปตท.พวกพลังงานทดแทนแล้วก็ปตท.เนี่ยก็จะเอาไปอยู่ตรงนี้ด้วยเช่นเดียวกันแล้วก็จะมีพวกนวัตกรรมด้านอื่นๆนะคะดิฉันได้เจอ พวกนักลงทุนจีนแล้วก็มีพวกยุโรปแล้วก็มีอเมริกาบางส่วนและที่สำคัญที่สุดคนที่ดิฉันไม่ได้เจอแต่ท่านประยุทธ์เจอแล้วและท่านจุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยร่วมงานกับท่านประยุทธ์เนี่ยนะคะท่านเจอแล้วนี่ก็คือว่าเจ้าชายแห่งซาอุก็คือว่าเจ้าชายที่เป็นรัฐมนตรีท่องเที่ยวของซาอุแล้วก็เป็น project manager ของซาอุเขาแล้วก็เป็นคนนะคะดึงดูดพวกตะวันออกกลางแล้วก็ซาอุมาลงทุนใน อี อี ซี นี้ด้วยท่านก็ลงทุนประมาณ สองแสน ล้านเป็นเบื้องต้นนะคะเป็นเบื้องต้นและยังถ้าเกิดมันเจริญก้าวหน้าท่านก็จะดึงมาอีกนะคะแล้วขอโทษนะคะซาอุนี่เงินเยอะมาก รวยรวยจริง รวยจริงไม่รวยปลอม รวยจริงๆนะคะ รวยแบบ รวยรวยจริงๆนึกออกใช่ไหมคะแล้วก็มาหมดเลยนะคะเพราะฉะนั้นโดยสรุปแล้วก็คือจะมีนะคะ การ ฟื้นเศรษฐกิจจากตรงจุดนี้หลังจากที่เต็มแล้วตอนนี้รู้สึกฉันจำไม่ได้ว่าเดี๋ยวฉันจะเจอและฉันอาจจะได้สัมภาษณ์ได้ได้พูดคุยคนที่อยู่ใน อี อี ซี เนี่ยนะคะมีคนที่ฉันรู้จักอยู่หลายคนนะอยู่ในส่วนผอ.ต่างๆฉันก็จะเช็คอัปเดตกับเขาแล้วตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วเหลืออีกกี่เปอร์เซ็นต์ในการที่จะนะคะลงให้เต็มนะคะอันนี้สำคัญมากนี่คือศักยภาพประเทศไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลชุดไหนมานะคุณต้องต่อยอดถ้าคุณไม่ต่อยอดแล้วคุณไปนั่งนะ set up ใหม่คุณไปนั่งนู่นนั่งนี่นะคะนั่งเอาคะแนนหัวคะแนนนู่นนี่นั่นนั่งไปอันนู่นนี่นั่นฉันบอกเลยนะพวกคุณเนี่ยฉันจะฉันจะนั่งด่าเลยฉันจะนั่งด่าเลย